สำหรับโครงการปฏิบัติธรรมพิเศษในครั้งนี้เป็นหนึ่งในโครงการเผยแผ่วิชาธรรมกายให้กับชาวท้องถิ่น ในการนี้พระอาจารย์ได้มอบดวงแก้วเพื่อเป็นนิมิตในการทำสมาธิ และประกาศนียบัตรให้กับผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด ยี่สิบสี่ ท่าน ซึ่งผู้ที่เข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมพิเศษผ่าน Zoom ได้กล่าวถึงความประทับใจว่า เมื่อได้เข้าร่วมโครงการแล้ว สิ่งที่ได้คือการเปลี่ยนโหมดจาก On เป็น Off ได้อย่างง่ายดาย เพราะว่าได้นั่งสมาธิทุกวันก่อนนอนและตื่นนอน ทำให้รู้จักการปรับเปลี่ยนอารมณ์จากโหมดทำงาน ไปสู่โหมดความสงบได้อย่างรวดเร็วง่ายดาย และกัลยาณมิตรอีกท่านหนึ่งได้กล่าวว่า เมื่อได้เข้าร่วมโครงการแล้ว ทำให้รู้จักวิธีการปฏิบัติธรรมหลายๆแบบ ที่สามารถเลือกให้เหมาะสมกับอัธยาศัยของตนเองได้ โดยมีวัตถุประสงค์คือใจสบายและมีสติอยู่ในกลางตัว ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้กล่าวว่า เมื่อได้เข้าร่วมโครงการแล้ว ทำให้หลับได้ลึก ตื่นมาตอนเช้าก็สดชื่น จิตใจมีพลังมากขึ้น นอกจากนี้การทำการบ้านของโครงการทำให้ได้ฝึกการปฏิบัติธรรมนอกรอบ คือรักษาใจให้อยู่กับตัว ไม่ปล่อยใจไปคิดเรื่องราวต่างๆ ที่ทำให้มีความสุขมากขึ้น ทั้งนี้ค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา ทำให้ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมไม่สามารถจัดปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ได้ ดังนั้นการสอนสมาธิไปยังชาวท้องถิ่นในรูปแบบออนไลน์ จึงเป็นช่องทางที่สำคัญค่ะ